สวัสดีครับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามข่าวสารของทีมชาติไทยทั้ง2ชุดนะครับก็จะเริ่มจาก U23 กันก่อนเมื่อวานเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนัดที่2เจอกับเลบานอนเกือบตายนะครับเจอปัญหาเยอะมากเลยระหว่างเกมทั้งอุปสรรคเรื่องของสนามแข่งขันทั้งข้อผิดพลาดของตัวเองและก็สไตล์การเล่นที่เตรียมมาแต่ไม่สามารถใช้โจมตีคู่แข่งได้เลยทั้ง2ฝั่งแต่โดยรวมเนี่ยเป็นฟุตบอลที่ฝนตกแล้วเล่นกันสนุกนะครับเพราะว่าทั้ง2ฝ่ายต่างมองถึง3คะแนนเลยทำให้โอกาสแพ้ชนะก็มีพอๆกันซึ่งก่อนเกมโค้ชวางธวัชชัยดรงอ่องตระกูลก็เลือกจะเปลี่ยนผู้เล่น2ตำแหน่งจาก11ตัวแรกในนัดที่แล้วนะครับให้ชัยพลอดทนออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายแทนที่ของพลเอกมณีกรก่อนส่วนเซนเตอร์แบ็กก็เอาพิชิตชัยเสียงกระโทกลงไปแทนชนภัทรบัวพันธ์ส่วนที่เหลือครึ่งบนนะครับตั้งแต่สิทธาบุลล่าไปจนถึงยศกรบุรพาใช้แกนหลักในชุดที่ถล่มมองโกเลีย 6-0 หมดเลยโดย 2-2 ที่เราแบ่งแต้มมาได้ต้องไล่ตีเสมอเลบานอนถึง2ครั้ง2คราจากเสกสรรราตรีและก็ชนภัทรบัวพันธ์จนหลังเกมเนี่ยโค้ชวังก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างจะยากคือทุกคนเนี่ยเล่นไม่ได้ดั่งใจตัวเองก็ต้องชื่นชมน้องๆที่มีความมุ่งมั่นอยากจะเอาชนะกับเกมที่มันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นและถ้าเกิดมองในแง่ดีมันเป็นอีกหนึ่งนัดที่เป็นประสบการณ์เพียงแต่ถ้าเกิดจะให้พูดถึงผลการแข่งขันแน่นอนมันไม่น่าพอใจแต่เห็นข้อดีคือความมุ่งมั่นของเด็กๆที่มีเป้าหมายเดียวกันคืออยากจะเก็บ3คะแนนให้ได้ซึ่งพิสูจน์ได้เห็นเลยตอนตีเสมอ 2-2 ถึงแม้เวลาจะเหลือน้อยแต่เด็กชุดนี้พยายามจะเอาบอลไปข้างหน้าเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วหาโอกาสในการที่จะเก็บบอลให้ได้ส่วนในเชิงรายละเอียดแท็กติกโค้ชวังก็บอกว่าต้องปรับเปลี่ยนหลายแผนจริงๆจากที่วางเอาไว้แต่แรกแต่ทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะเสียประตูจากลูก set play กับทีมที่มีผู้เล่นสูงใหญ่แต่ว่าหลังจากนี้โค้ชวังบอกว่าจะกลับไปทำการบ้านเพื่อป้องกันให้มันดีขึ้นแน่นอนขณะที่กรณีแฟนบอลอาจจะวิพากษ์วิจารณ์นักฟุตบอลโดยเฉพาะก๊อฟเสกสรรราตรีโค้ชวังก็บอกว่าต้องรับมือกับเรื่องพวกนี้ให้ได้เพราะไม่ว่าผลจะแพ้หรือว่าชนะก็มักจะมีเสียงวิจารณ์อยู่แล้วซึ่งคงห้ามไม่ได้แต่ก็ให้กำลังใจกับน้องและบอกว่าให้เงยหน้าขึ้นมาสู้กันใหม่อีกหนึ่งคนที่โค้ชวังพูดถึงก็คืออิกลาสันหลนที่ลงไปทำสิ่งที่โค้ชวังต้องการในเรื่องของความมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นในอาเซียนหรือว่าเอเชียถ้าอยู่ในสนามต้องไม่ยอมแพ้และเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เห็น character แบบนี้จากผู้เล่นหลายคนซึ่งจะติดตัวไปอย่างแน่นอนอย่างก่อนหน้านี้บอกว่าเจอมองโกเลียเหมือนจะง่ายแต่จริงๆถ้าไม่ได้ประตูขึ้นนำเร็วก็กดดันอย่างแน่นอนขณะที่แมตช์กับเลบานอนเป้าหมายคืออยากชนะเพื่อต้องการเป็นแชมป์กลุ่มแต่พอไม่ได้ก็ต้องกลับไปหาวิธีการทั้งเรื่องของการจบสกอร์และก็ประเด็นอื่นๆและจะต้องมองที่ตัวเองให้มากที่สุดจากนั้นก็มีการพูดถึงประเด็นของมาเลเซียคู่แข่งนัดสุดท้ายนะครับโค้ชวังก็บอกว่ากองหน้ามาเลเนี่ยเป็นนักเตะที่สามารถเก็บบอลได้อยู่เสมออันนี้ก็เป็นหน้าที่ของลูกทีมที่จะหาวิธีการรับมือแล้วพอเจอทีมอาเซียนด้วยกันแน่นอนมันจะเป็นการวัดมาตรฐานก่อนส่งต่อไปที่ซีเกมว่าเราจะสามารถเล่นได้ในระดับไหนแต่ลึกๆยังเชื่อว่าเด็กๆจะทำผลงานได้ดี อีกหนึ่งประเด็นคือฝนตกนะครับที่เจอกันหนักมากกับเมื่อวานที่ผ่านมาโค้ชวังก็พูดว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยซึ่งก็มีการคาดการณ์ไว้แล้วเหมือนกันตั้งแต่ซ้อมก่อนจะแข่งกับเลบานอนว่าต้องเจอสนามที่เปียกแต่พอแข่งจริงเนี่ยก็ต้องมีการปรับหน้างานอย่างเช่นการส่งชนภัทรบัวพันธ์ไปเล่นกองกลางตัวรับเป้าหมายเนี่ยก็เพื่อเล่นลูกกลางอากาศและก็กลายเป็นว่าทำประตูได้ด้วยตรงนี้ก็จะพยายาม rotation หมุนเปลี่ยนนักเตะและก็ใช้งานตัวของลูกทีมให้ดีที่สุดในสภาพร่างกายของแต่ละคนทั้งหมดคือบทสัมภาษณ์ของโค้ชวังหลังจากที่คว้า1แต้มสำคัญชนิดโกงความตายเหมือนกันเพราะว่าเวลาเหลือน้อยมากนะครับตอนที่เราโดนนำ 2-1 มีโอกาสให้แก้ตัวเพียงแค่6นาทีไม่รวมช่วงทดเวลากับสภาพสนามที่ทำให้เกมไม่ต่อเนื่องเลยเพราะทางฝั่งของเลบานอนพยายามจะตัดฟาวล์ทุกครั้งถ้าเรากำลังจะเอาบอลเข้าไปถึงพื้นที่อันตรายซึ่งบางทีเขาไม่ปล่อยเต็มที่เกินครึ่งสนามไปนิดเดียวเนี่ยเขาก็สกัดแล้วสกัดไม่อยู่เนี่ยเขาก็ดึงคือทำทุกทางแหละครับให้นักเตะเราเอาบอลไปต่อไม่ได้ซึ่งในเชิงแท็กติกวิธีการก็ถือว่าเขาเคี่ยวนะครับเพราะถ้าเกิดวัดลูกฟรีคิกที่เราได้กับเขาได้เนี่ยระยะทางมันห่างกันคนละเรื่องเลยของทีมไทยเนี่ยโหฟรีคิกระยะไกลมากเลยนะครับแต่ยังโชคดีที่เราเปิดเข้าไปถึงแล้วก็ได้โหม่งโดยชนภัทรที่ตีเสมอ 2-2 ส่วนที่เหลือเนี่ยเราแทบสร้างประโยชน์จากฟรีคิกไม่ได้แตกต่างจากฝั่งของเลบานอนที่เหมือนเขารู้จุดตายของเราเหมือนกันเพราะว่าลูกตั้งเตะของเขาดูจะกดดันเราได้ตลอดเหมือนเขาก็สเกลมาแหละครับว่าการป้องกันลูกกลางอากาศทั้งผู้รักษาประตูอย่างชวพัฒน์บุญเลิศและก็กองหลังมีการจัดการเกมรับในเรื่องของการสอดซ้อนกันไม่ดีซึ่งปัญหาในแมตช์นี้ก็คือการประกบตัวตัวที่ทั้ง2ลูกเนี่ยถ้าเกิดจะว่ากันตามจริงก็เป็นความผิดพลาดของชานนท์ทำมาเต็มๆทั้ง2ลูกซึ่งอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามภาพที่เห็นแต่ข้อดีก็มีนะครับเพราะในจุดที่เขาพลาดกับการเสียประตูก็ยังมีลูกที่เขาช่วยทีมเซฟหลายครั้งเหมือนกันและก็ถือว่ามีโชคด้วยกับการสกัดในช่วงครึ่งแรกที่เราไม่เสียจุดโทษเพราะว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยมองไม่ทันและมันไม่มี VAR ทั้งฝั่งของเลบานอนก็มีฟาวล์เหมือนกันที่เราควรจะได้ตอนที่ธนกฤษหลุดเข้าไปแล้วก็โดนดึงเสื้อดังนั้นจะว่าเราโกเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราก็เสียประโยชน์เขาก็เสียประโยชน์แต่ที่สอบผ่านในแมตช์นี้มีหลายคนนะครับแม้ว่าจะไม่ชนะก็ตามแต่เพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะเหล่านี้แน่เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างชวพัฒน์ที่ได้หลายเซฟสำคัญช่วยทีมไทยซึ่งเรื่องนี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดประตูมีความผิดพลาดแล้วจะไม่ให้โอกาสแก้มือพอมันติดค้างไปในใจอีกนานเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมาเล่นด้วยหัวใจและความสามารถเหมือนเดิมเนี่ยมันยากแต่นัดนี้เนี่ยถือว่าชวพัฒน์เอาคืนแบบทบต้นทบดอกแถมมีสมาธิกับเกมที่ค่อนข้างดีทั้งที่กองหลังของเราเนี่ยดูลูกป้องกันยังไม่ค่อย firm เท่าไหร่ขณะที่ปัญหาใหญ่ที่เป็นมาทุกยุคทุกสมัยของบอลไทยนะครับก็คือการป้องกันลูกตั้งเตะลูกกลางอากาศซึ่งชุดนี้เนี่ยยิ่งเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าลูกฟรีคิกเนี่ยมันมีเวลาที่จะจัดระเบียบเกมรับเพราะว่าเลบานอนไม่ได้เตะเร็วนะครับเขารอสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินและในกรอบเขตโทษเนี่ยก็มีการดึงยื้อยุดฉุดกระชากจนมันเตะต่อเนื่องในจังหวะแรกไม่ได้อยู่แล้วแต่เราก็พลาดง่ายซะเหลือเกินยิ่งลูกที่2เนี่ยถือว่าหนักจัดเลยนะครับเพราะว่าได้ขึ้นเดี่ยวๆเป็นการเปิดโหม่งที่ดูง่ายมากๆกับกองหลังของเราที่มีปริมาณผู้เล่นมากกว่าเขาและเป็นการเสีย2ลูกให้กับกองหลังอย่างฟาฮัดที่เติมขึ้นมาเพื่อเล่นลูกโหม่งโดยเฉพาะอันนี้ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดไประดับเอเชียแล้วยังไม่แก้ไข หรือแก้แล้วแต่นักเตะยังเสียสมาธิเกมที่คู่คี่สูสีหรือว่าเราได้เปรียบอยู่เนี่ยก็พร้อมที่จะเสียประตูให้กับคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลายังไงก็ขอให้ปรับจุดนี้ให้ได้แต่ข้อดีที่มันมีมากกว่าคือเรื่องของหัวจิตหัวใจที่สู้และมีความกระหายด้วยนะครับสังเกตได้เลยตอนตีเสมอไม่ว่าจะเป็นลูก 1-1 หรือว่า 2-2 ทุกคนดีใจจริงๆแล้วก็สะใจตามอารมณ์ของเกมแต่หลังจากนั้นก็ตั้งสติแล้วลุยต่อเพื่อต้องการประตูขึ้นนำเพียงแต่ว่าสภาพสนามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอื้อให้เราได้ใช้สปีดบอลและก็การเล่นร่วมกันเลยต้องเอาความสามารถของผู้เล่นลงไปแทนแล้วโค้ชวังก็แก้เกมได้อย่างหลากหลายนะครับถึงแม้ว่าแฟนบอลจะไม่เข้าใจบางช่วงว่าทำไมถึงส่งชนภัทรบัวพันธ์ลงไปเล่นตอนที่ทีมเนี่ยตามหลังเช่นเดียวกับพลเอกมณีกรแต่พอเห็นตำแหน่งการยืนเนี่ยก็ปรับจากหลัง4เป็นหลัง3โดยมีการขึ้นเกมริมเส้นในบางจังหวะสลับกัน2ฝั่งนะครับถ้าเกิดวาริศขึ้นเนี่ยจะถอยพลเอกมณีกรมาเป็นกองหลังอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดพลเอกขึ้นวาริศก็ถอยกลับมาเหมือนกันและประโยชน์ของชนภัทรเนี่ยการเล่นเป็นกองกลางตัวรับก็คือจะช่วยตัดลูกกลางอากาศตั้งแต่กลางสนามเลยไม่ต้องไปเป็นภาระให้กับกองหลังที่กระโดดแทบทั้งเกมเพราะหลังจากที่ฝนตกหนักแล้วกลับมาแข่งกันเนี่ยทั้ง2ทีมก็ต่อบอลไม่ได้อยู่แล้วมีแต่สาดยาวกันไปมาแล้วก็ใช้ความสามารถของผู้เล่นในการแก้ไขสถานการณ์เอาโดยกองหลังทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเตะบอลยาวไปข้างหน้าได้วางบอลได้กองกลางอย่างชนภัทรเนี่ยอาจจะช้าแต่ว่าบอลบนพื้นโค้ชวังก็อ่านไว้แล้วว่าสิทธาคงไม่ได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการครองบอลแล้วต่อบอลก็เอาชนภัทรมาหม่งตั้งเพื่อให้ข้างบนเนี่ยได้เก็บแต่ยังมีทีเด็ดคือด้านข้างทั้งอิกลาสที่ยังอยู่แล้วก็ปีกขวาอย่างชวัตวิทย์แซ่เล้าที่เป็นหนึ่งกลไกสำคัญที่มีส่วนทำให้เกมริมเส้นของเราเนี่ยไปได้ถึงจุดอันตรายในกรอบเขตโทษของเลบานอนได้หลายครั้งแต่ที่มาสร้างความแตกต่างได้จริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นคณะคำยกนี่แหละครับเพราะว่าความกลมกล่อมในการเล่นร่วมกับเสกสรรราตรีต้องยอมรับว่ายังดีกว่าธนกฤษโชติเมืองปักแต่ไม่ใช่ว่าตอนธนกฤษอยู่ไม่ดีนะครับเพียงแค่ว่าเสกสรรกับคณะมันลงตัวมากกว่าซึ่งลูกตีเสมอเนี่ยชัดเจนว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างขอบอลและพอคณะเปิดเนี่ยเสกสรรก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองทำได้ด้วยเพราะว่าบอลที่เปิดของคณะเนี่ยมันเข้าจุดจริงๆแล้วคนยิงอย่างเสกสรรก็ต้องชมเทคนิคด้วยนะครับเกมนัดแรกเนี่ยก็โชว์ยิงไกลส่วนเกมนัดนี้โชว์ลูก tap in มุมแคบที่แสดงให้เห็นถึงทักษะแล้วก็ basic ที่ยอดเยี่ยมแต่จุดเด่นของเขาก็ยังคงเหมือนเดิมคือการ intercept บอลหรือว่าการแย่งบอลจากคู่ต่อสู้ในการดวลกันแบบ1ต่อ1เนี่ยก็แทบจะไม่เป็นรองผู้เล่นของเลบานอนเลยทั้งที่รูปร่างไม่ได้หนากว่าแต่จังหวะฟุตบอลดีเอาจริงเนี่ยคือน่าเสียดายเลยนะครับที่ฝนมันตกตลอดทั้งเกมแล้วก็ตกหนักด้วยเลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้เห็นรายละเอียดต่างๆที่ทั้ง2ทีมเนี่ยเตรียมมาและก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ยุติธรรมเพราะในมุมของเลบานอนถ้าไม่ได้โชว์พัฒเนี่ยเราก็จะโดนหลายลูกแล้วก็ในมุมของผู้รักษาประตูเขาก็ดันผิดพลาดกับช็อตใหญ่จนเป็นที่มาที่ทำให้เรากลับเข้าสู่เกมได้หลังจากนี้ก็ไปลุ้นกันเอานะครับในเกมนัดสุดท้ายซึ่งโอกาสที่เลบานอนจะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยมีสูงกว่าเนื่องจากเขาเจอมองโกเลียและเขารู้สกอร์ไปแล้วว่าเรายิง 6-0 ถ้าเกิดเขาต้องการจะเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยเขายิงได้ผลต่างมากกว่าเราก็จบนะครับเราชนะ 6-0 เขาก็ชนะ 7-0 หรือว่าชนะ 8-1 ก็เข้าป้ายไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเขายิงไม่ถึงแล้วเราปิดจ็อบด้วยการเอาชนะมาเลเซียได้ทีมไทยก็ยังคงรักษาตำแหน่งแชมป์กลุ่มได้ต่อไปเพราะว่าหลังจากผ่าน2เกมเนี่ยเรายังเป็นจ่าฝูงอยู่เพราะว่าประตูได้เสียดีกว่าจาก head to head ที่เท่ากันดังนั้นไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะครับกับการได้1แต้มในเกมนัดที่2นัดสุดท้ายก็ต้องใส่เต็มกับมาเลเซียอยู่ดีซึ่งในมุมของมาเลเนี่ยเขาเองก็ยังมีลุ้นในการเข้ารอบโดยการต้องชนะเราเพื่อหวังจบอันดับ2ของกลุ่มและในมุมของไทยเนี่ยเล่นเพียงแค่เสมอก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเสมอเนี่ยเราจะจบที่2ของกลุ่มแต่ถ้าเกิดว่าเวลามันยังไม่หมดแล้วโดนยิงขึ้นมาเราก็จะพลิกตกรอบทันทีเกมวันที่9กันยายนนี้รอติดตามนะครับวันอังคารที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมก็อยากให้แฟนๆไปชมแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆหลังจากจบศึก Kings Cup 19:30 น.เดี๋ยววันต่อไปค่อยมาคุยรายละเอียดในการฝึกซ้อมเพื่อแก้ไขแล้วก็มองถึงเกมกับมาเลเซียต่อจากนั้นมาดูทีมชาติชุดใหญ่ครับในศึก Kings Cup นัดชิงชนะเลิศเจอกับอิรักนะครับทีมอันดับ56ของโลกของเราอันดับ102นะครับ 2 ทุ่มตรงวันนี้จากสนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรีโดยก่อนซ้อมครั้งสุดท้ายก็มีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนนะครับได้ซักถามในส่วนของอิชิก็บอกนะครับว่ารู้จักอิรักเป็นอย่างดีเพราะว่าเฮดโค้ชก็คือเกรแฮมอาโนที่เคยค้าแข้งในเจลีกมาแล้วกับซันเฟรเช่ฮิโรชิมารวมถึงเคยทำงานในเจลีกกับเวกาตาเซนไดรวมถึงอดีตลูกทีมอย่างเรบินซูลากาที่เคยอยู่ด้วยกันที่บุรีรัมย์ก็ยอมรับว่าอิรักเนี่ย ranking ดีกว่าไทยตรงนี้รู้อยู่แล้วแต่เป้าหมายของทัพช้างศึกคือต้องชนะทั้ง2นัดแล้วก็คว้าแชมป์ให้ได้ส่วนสถิติการเจอกันแม้ว่าจะเป็นรองแต่ตัวของโค้ชมาสะไม่เคยสนใจเรื่องนี้นะครับเพราะปัจจุบันก็คือเรื่องของวันนี้และก็ดูการเล่นของอิรักมาแล้วเป็นเกมรุกที่หลากหลายส่วนเกมรับก็คอยช่วยเหลือกันก็พยายามซ้อมแล้วก็แก้ไขด้วยการเปิดคลิปแล้วก็กราฟิกการเล่นต่างๆเพื่อให้นักฟุตบอลเข้าใจง่ายที่สุดถึงจุดเด่นแล้วก็ข้อผิดพลาดที่อิรักเนี่ยน่าจะมีช่องให้เราได้โจมตีเขาเหมือนกันส่วนสภาพทีมนะครับอาจจะมีคนเจ็บหรือว่าไม่สมบูรณ์ก็ต้องพยายามประเมินว่าจะส่งใครเป็นตัวจริงแล้วค่อยเปลี่ยนออกหรือว่าอาจจะให้เป็นสำรองแล้วค่อยเปลี่ยนลงไปทีมเองก็มีการเตรียมความพร้อมทำการบ้านให้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือว่าสถานการณ์หากเสมอกันแล้วต้องยิงจุดโทษตัดสินจากนั้นช่วงเย็นครับก็ไปซ้อมนะครับโดยเป็นการซ้อมแบบปิดซึ่งในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมพูดไปเนี่ยกลายเป็นว่าโดนทัวร์ลงเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้สนใจเลยนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าที่ผมสื่อสารไปเนี่ยถ้าฟังจนครบเนี่ยผมไม่ได้ต่อว่าโค้ชอิชิเลยนะครับผมแค่บอกว่าในมุมสื่อที่ไม่ปฏิบัติตามกติกาเนี่ยก็อยากให้แบนสื่อนั้นสื่อเดียวและให้ทุกฝ่ายได้ทำงานกันต่อเพราะว่าไม่อยากให้แฟนบอลเนี่ยเสียโอกาสในการที่จะได้ใกล้ชิดกับทีมชาติไทยเพราะเราเห็นภาพว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆได้จริงๆและผมว่าในคลิปเนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับว่าผมเสนอแนวทางว่าในครั้งต่อไปก็ยังอยากให้ซ้อมแบบนี้อยู่เพียงแต่อาจจะหามาตรการในการจัดการสื่อที่ไม่เคารพกฎแล้วก็ไม่มีจรรยาบรรณสุดท้ายกลายเป็นว่าตอนนี้ลุกลามไปถึงผมเนี่ยไม่ชอบอิชิแล้วไปโทษอิชิสงสารแต่คนอื่นแต่ไม่สงสารอิชิเอาจริงเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยโดนด่ามาแล้วว่าไม่ชอบโค้ชอิชิทั้งที่จริงๆช่วงที่จะมาทำงานหลังมาโน่เนี่ยผมจะบอกเลยว่าเขามีความเหมาะสมทุกอย่างในแง่ของความสำเร็จกับฟุตบอลภายในประเทศที่ควรจะถูกผลักดันต่อไปทำทีมชาติส่วนในเกมแรกนะครับที่เราควรจะชนะเยอะๆเนี่ยผมก็แค่พูดติเพื่อก่อ ก็ไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหนเพราะผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าข้อดีของทีมไทยชุดนี้คือเล่น transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกตรงนี้ทำได้เร็วแต่ในแง่ของความเฉียบคมก็ยังเป็นทุกยุคทุกสมัยไม่รู้ว่าโค้ชคนไหนจะเปลี่ยนได้และยังไงก็ยืนยันนะครับว่าก็ยังคงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของโค้ชเหมือนเดิมแต่ผมว่าผมก็มีเหตุผลและอยู่ในขอบเขตเพียงพอพร้อมยืนยันเลยนะครับว่าผมไม่ได้มีอคติกับโค้ชอิชิแต่ถ้าเกิดใครจะมองแบบนั้นผมก็คงห้ามความรู้สึกของทุกคนไม่ได้คราวนี้มาดูรายละเอียดในการทำงานของแมตช์นี้กันนะครับถามว่าร่างกายของใครที่ไม่เต็มร้อยผมบอกได้เลยว่าคือชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับมีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบก็ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วและเชื่อว่าแฟนบอลก็อยากเห็นชนาธิปลงและเจเองเนี่ยก็อยากลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลเหมือนกันแต่ว่าในห้องแถลงข่าวเนี่ยอิชิก็พูดชัดว่าต้องประเมินให้ละเอียดว่าเล่นได้แค่ไหนจะส่งลงเป็นตัวจริงหรือว่าสำรองในสถานการณ์ไหนอีกครั้งหนึ่งเพราะโค้ชมาซาเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ดีว่าถ้านักเตะเจ็บจากทีมชาติแล้วกลับไปสโมสรเนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องอื่นๆตามมาก็ต้องพยายามเซฟผู้เล่นให้กับต้นสังกัดด้วยเพราะว่าหลังจบเกมวันที่ 7 นัดชิงของ Kings Cup จะมีเวลาอีก 5 วัน BG จะบุกไปเยือนอุทัยธานีแล้วเล่นศึกช้อปปี้ครับจากนั้นจะเปิดบ้านเจอกับโปฮังสตีเลอร์ใน ACL 2 ก็เลยคิดว่าชนาธิปเนี่ยเล่น 90 นาทีในเกมกับอิรักไม่ได้แน่แต่อาจจะได้เห็นลงสนามเพื่อเป็นกำไรของแฟนบอล11ตัวจริงเลยคาดการออกมานะครับว่าน่าจะมีการ rotation จากเกมนัดก่อนเพื่อสลับชุดหลักมาเล่นแต่คงจะเอาจากฟอร์มณปัจจุบันและก็ความมั่นใจของแต่ละคนมาประเมินอีกทีหนึ่งดังนั้นระบบการเล่นจะเป็น 4-1-4-1 เหมือนเดิมนะครับประตูปฏิวัติคำไหมจะกลับมาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งส่วนคู่เซนเตอร์ครับณัฐพงษ์สาริยาจะได้รับโอกาสต่อโดยจับคู่กับสุพรรณทองสงเหมือนเดิมจากเกมนัดที่แล้วส่วนแบ็คขวาจะกลับมาเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วซ้ายก็เป็นนิโคลัสบิเกลสันส่วนมิดฟิลด์ตัวรับก็จะเป็นนิวพิรดลฉับรัศมี playmaker เนี่ยคิดว่าเบนจามินเดวิสเป็นตัวยืนส่วนคู่หูก็เป็นไปได้ที่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยอาจจะออกสตาร์ทก่อนแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นสุประโชคสารชาติแล้วขวาเนี่ยจะโยกเอาเอกฤทธิ์ปัญญาไปเล่นแทนที่ธีรศักดิ์เผยพิมายและก็เจริญศักดิ์วงกรที่ควรจะได้ลงตัวจริงในเกมแมตช์นี้แต่ผลงานลงสำรองในเกมก่อนแล้วมีโอกาสยิงเยอะแต่ไม่เข้าเนี่ยต้องให้นั่งปรับความมั่นใจสักนิดหนึ่งแล้วค่อยลงไปเปลี่ยนเกมและศูนย์หน้าสุภชัยใจเด็ดจะกลับมาลงสนามแต่เชื่อเถอะสุดท้ายยี่ห้อของอีชิผมว่ายังไงต้องมีเซอร์ไพรส์และไม่มีทางที่เราจะคาดเดา11ตัวจริงของเขาได้ถูกแล้วก็จะไม่รู้เลยว่าไอเดียและก็แนวคิดเขาเป็นยังไงสำหรับเกมนัดนี้คราวนี้ไปฝั่งของอิรักกันบ้างนะครับในงานแถลงข่าวเนี่ยเกรแฮมอาโนก็บอกชัดเจนว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเจออินโดนีเซียในบอลโลกรอบคัดเลือกเดือนตุลาคมและการได้เจอกับไทยก็เป็นการจำลองสถานการณ์ที่ดีและก็ยอมรับว่าเวลาพักค่อนข้างจะน้อยแต่พวกเขาคิดว่าเป็นประโยชน์แน่ในการเจอกับอินโดนีเซียในศึกบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วต่อด้วยแมตช์กับซาอุดิอาระเบียทีมเองก็จะได้พักประมาณนี้เหมือนกันเกมกับฮ่องกงที่แซงกลับมาชนะ 2-1 โดยรวมถือว่าพอใจสำหรับทีมที่สร้างโอกาสในการยิงได้เยอะแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนก็ตามโดยเฉพาะเรื่องของหัวจิตหัวใจในการกลับมาทุกคนทำได้ดีส่วนเดบินซูราก้าก็มั่นใจว่าอิรักจะเอาชนะไทยได้พร้อมกับตอบเหมือนโค้ชเลยว่ามันจะส่งผลดีต่อเกมที่จะเจอกับอินโดนีเซียแน่นอนว่าอิรักเนี่ยก็คงจะจัดเต็มเพื่อเรียกความมั่นใจ ในการแข่งขันรอบนี้โดยสถิติการเจอกัน 17 ครั้งอิรักทำได้ดีกว่านะครับชนะไป 10 เสมอ 5 แล้วก็ไทยชนะได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นโดยครั้งล่าสุดที่เจอกันก็เป็นอิรักชนะจุดโทษเราใน Kings Cup นัดชิงที่เชียงใหม่เมื่อ 2 ปีก่อนหลังจากเสมอกันในเวลา 2-2 โดยไทยเนี่ยเอาชนะอิรักครั้งล่าสุดนะครับต้องย้อนไปถึงปี 2008 ในเกมอุ่นเครื่องที่เราเฉือนไป 2-1 และแมตช์นี้เนี่ยมันก็มีคะแนน FIFA Ranking ที่ถ้าเกิดว่าเราทำได้นะครับเอาชนะเขาเนี่ยจะเก็บเพิ่มเป็น 6.79 คะแนนถ้าเกิดเสมอเนี่ยจะบวก 1.79 แต่ถ้าเกิดแพ้จะติดลบ 3.21 อันดับเรียลไทม์ตอนนี้เนี่ยเราขยับขึ้นมาอยู่ 100 ของโลกแล้วนะครับหลังจากที่ทีมอันดับเหนือกว่าอย่างโมซัมบิกไปแพ้อูกันดาในเกมล่าสุดรวมถึงกัวเตมาลาที่แพ้เอลซัลวาดอร์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชนะเนี่ยแล้วเกิดตรินิแดดที่มีโปรแกรมเจอกับจาเมกาอีกนัดหนึ่งรวมถึงเบลารุสที่จะเจอกับสกอตแลนด์เกิดแพ้ขึ้นมาทั้งคู่นั่นหมายความว่าทีมไทยมีโอกาสที่จะกลับไปอยู่อันดับเลข2ตัวหลังก่อนหน้านี้เราอยู่อันดับ98ของโลกแล้วดันแพ้เติร์กเมนิสถานทำให้เสียแต้มถึงประมาณ16คะแนนแต่ถ้าเกิดเราแพ้นะครับอันดับก็จะคงที่102ตามเดิมหรืออาจจะตกไปที่103ด้วยก็ย้ำอีกครั้งนะครับบอลเตะ2ทุ่มไทยเจออิรักที่สนามกลีบบัวบัตรขายหมดแล้วนะครับแต่มีกิจกรรมจอยักษ์ถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport แล้วก็ True Vision Now ทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากติดตามกันด้วย Facebook YouTube และก็ TikTok เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ